ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง VacSeen ครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับการขอคืนเงินผ่าน Traveloka ผ่านแอปพลิเคชัน ก็คือตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้ เป็นฉบับที่ค่อนข้างรวบรัดและดูแล้วสามารถเข้าใจได้ทำตามได้นะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปใครที่ยังไม่ได้กดไลค์แล้วก็กดแชร์ หรือกด Subscribe ก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ ส่วนเนื้อหาจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็กดเข้าที่แอป Traveloka หลังจากนั้นเราก็เลือกที่การจองของฉันอยู่ปุ่มข้างล่างตรงกลางนะครับ แล้วเราก็ดูไฟล์บินของเราที่เราต้องการขอคืนเงินนะครับ จาก Traveloka เราก็เลือกไฟล์บินไป หลังจากนั้นก็เลื่อนไปข้างล่างสุด จะมีขึ้นว่าการขอคืนเงิน เราก็คลิกตรงนั้นไปนะครับ แล้วก็เลือกที่ข้อมูลการคืนเงินนะครับ ก็โดยปกติแล้วถ้าสมมุติเราเช็คมาตรการมาแล้วนะครับ ว่าสายการบินเราให้เงินคืนในเรื่องของไวรัสโคโรนาเนี่ยครับ เราก็มีสิทธิ์ที่จะขอคืนเงินได้นะครับ ซึ่งมาตรการต่างๆ ผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ไปเช็คกันดูได้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าว่าเที่ยวบินเราถูกยกเลิก แล้วก็เหตุผลต่างๆนะครับ ซึ่งไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เราก็เลื่อนไปที่ข้างล่าง มันจะมีเขียนว่าขอคืนเงินผ่าน Traveloka แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ ครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าให้เรากรอกรายละเอียดต่างๆ อย่างเช่นชื่อผู้โดยสารอะไรต่างๆ แต่ว่าที่สำคัญสุดก็คือเรื่องของเรื่องการให้เหตุผลขอคืนเงินครับ เราต้องเลือกว่าเป็นเหตุผลสุดวิสัยไวรัสโคโรนานะครับ หลังจากนั้นเราก็กรอกข้อมูลตามปกติ ท้ายสุดจะมีให้กรอกเลขบัญชี หรือว่าเป็นบัตรเครดิตที่เราทำการชำระเงินตอนแรกนะครับ เมื่อเรากรอกครบทุกอย่างแล้วก็เช็ครายละเอียดดีๆนะครับ แล้วก็กดยื่นคำร้องนะครับ ก็เป็นอันสิ้นสุดครับ ต่อไปผมก็จะพูดถึงเคสที่ไม่สามารถกดขอคืนเงินผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ ก็อย่าตกใจไปนะครับ เพราะว่าให้คุณไปอัปเดตแอปพลิเคชัน Traveloka เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ เมื่อคุณอัปเดตเสร็จแล้วให้กลับเข้าไปที่แอปพลิเคชัน แล้วก็ทำตามวิธีที่ผมสอนก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าสมมุติยังไม่ได้อีกนะครับ มันจะขึ้นเป็นตัวกากบาทสีแดงนะครับว่าไม่ได้ ก็ให้คุณไปเช็คมาตรการของสายการบินของคุณนะครับ ว่าเขาคืนเงินในเหตุผลไวรัสโคโรนาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติสายการบินของคุณไม่ได้คืนในเหตุผลไวรัสโคโรนานี้นะครับ ถึงคุณขอไป ถึงคุณทำเรื่องไป Traveloka ก็ไม่คืนเงินให้คุณอยู่ดีนะครับ ดังนั้นไปเช็คดีๆก่อนนะครับว่ามาตรการของคุณคืนเงินในเหตุผลไวรัสโคโรนาหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเช็คดีๆแล้วนะครับ ก็กลับมาที่แอปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผมจะสอนวิธีการขอคืนเงินในรูปแบบ ยื่นคำร้องผ่านกล่องข้อความนะครับ ครับ ในส่วนที่เราต้องยื่นคำร้องผ่านกล่องข้อความนะครับ ในเหตุผลการขอคืนเงินนะครับ เราจะทำก็ต่อเมื่อ เราไม่สามารถกดขอคืนเงินผ่านแอปพลิเคชัน Traveloka ได้ด้วยตนเองนะครับ ในส่วนเนี้ยเราก็ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ Traveloka เป็นคนจัดการให้เราแทนนะครับ ส่วนขั้นตอนจะเป็นยังไงนั้น ตามไปดูกันเลยครับ ครับ ต่อไปก็จะมาสอนวิธีการส่งคำร้องผ่านกล่องข้อความนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ เราก็เข้าแอปพลิเคชัน Traveloka นะครับ หลังจากนั้นก็กดที่กล่องจดหมายข้างล่าง แล้วก็กดปุ่มสีฟ้าๆตรงล่างขวา มันจะขึ้นหน้าให้เรากรอกข้อมูลต่างๆนะครับ ก็เราก็ดูในตรงหมายเลขการจอง Traveloka ก็คลิกเข้าไป แล้วก็เลือกไฟล์บินของเราที่จะขอคืนเงินนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปที่ผลิตภัณฑ์ก็เลือกไป มันจะมีเที่ยวบิน เราก็ดูนะครับว่าเราเป็นเที่ยวบินอะไร ธุรกิจหรือประหยัดก็คลิกไปนะครับ แล้วก็เลือกฉันต้องการความช่วยเหลือใน แล้วก็เลือกปัญหาว่าการยื่นคำร้องขอคืนเงินนะครับ หลังจากนั้นเราก็คลิก แล้วก็เลือกมาข้างล่าง มันจะมีให้กรอกข้อมูลอีกนี้นะครับว่าชื่ออีเมล หรือว่าการแจ้งปัญหาต่างๆ เราก็พิมพ์ไปเลยครับ ชื่อ ของเรา หลังจากนั้นก็กดอีเมลที่เราใช้สมัครไอตัว Traveloka นะครับ เพื่อเขาจะได้ส่ง ข้อความอะไรมาหาเรานะครับ แล้วก็กดแจ้งปัญหากับเรา อันเนี้ยจะเป็นการแจ้งปัญหาที่เพิ่มเติมมากกว่าที่เราไปคลิกข้างบนนะครับ ก็แจ้งไปว่ามันเกิดปัญหาว่าเรากดไม่ได้ เพราะว่าแอปพลิเคชันไม่ให้กดหรือว่ายังไงต่างๆ ก็พิมพ์ไปนะครับ หลังจากนั้นอย่าลืมนะครับ ที่สิ่งสำคัญก็คือกด ส่งไฟล์แนบ แล้วก็ให้เราไอตัว capture เรา capture หน้าจอว่าเราอ่ะไม่สามารถกดได้ที่มันขึ้นตัวกากบาทสีแดง เราก็ capture ไว้ แล้วก็ส่งไฟล์แนบเข้าไป หลังจากนั้นก็เช็คข้อมูลดีๆอีกรอบ แล้วก็ขั้นสุดท้ายเลยคือกดส่งนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ไอ้ส่งข้อความเนี่ย ถ้ารอประมาณเลยนะครับ 3-4 วันกว่าเขาจะตอบก็กดรอไปรอไป พอเขาตอบมาเสร็จปุ๊บ เราก็ดูว่า ไอ้ที่คำตอบที่เขาส่งมา มันคลุมเครือหรือว่าเข้าใจเลยหรือเปล่า แต่ว่าในเคสของผมผมพูดเลยว่าเขาตอบมาคลุมเครือมาก พูดตรงๆก็คืออย่างว่าฉันไม่รู้ว่าจะต้องทำไงต่อเวลาถ้าคุณอยู่ในขั้นตอนเนี้ยผมแนะนำเลยนะ ข้อความเอาไม่อยู่ละคุณต้องโทรลูกเดียว เพราะว่าโทรมันก็เหมือนการง้อนะ แต่ว่าการง้อยังไงให้ติดหรือง้อยังไงให้ได้ เดี๋ยวผมจะมาสอนทริคการโทรให้ติด เพราะว่าการโทรอย่างที่พูดขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าโอ้โห โทรเป็นชั่วโมง 2-3 ชั่วโมง โทรยังไงแม่งก็ไม่ติด เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนทริคว่าทำยังไงให้โทรและติดแล้วก็โทรได้พูดกับคนด้วย ตามไปดูกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นของทริคโทรยังไงให้ไม่นก ก็จริงๆว่าผมอธิบายละเอียดมากๆเลยในเฟซนะตั้ง 5 ขั้นตอน แต่ว่าในคลิปเนี่ยผมจะพูดแบบเลือกข้อที่มันสำคัญจริงๆเนาะเป็นทริคจริงๆจะมาแนะนำนะครับ ก็ ข้อแรกนะเตรียมเวลา อันเนี้ยสำคัญมากคุณต้องมีเวลาให้มากถึงมากที่สุด เพราะว่าการรอสายหรือแม้แต่การคุยมันใช้เวลานานพอสมควร อย่างเช่นเคสผมแต่ละครั้งก็รอเป็นครึ่งชั่วโมงบ้าง เป็นชั่วโมงบ้างแล้วแต่เคสเนาะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะนานหรือเร็วแค่ไหน ดังนั้นข้อแรกก็สำคัญก็คือมีเวลาให้มาก ข้อ 2 เตรียมข้อมูลให้พร้อม อันเนี้ยข้อนี้ผมจะบอกทริคเล็กๆเนาะก็คือการเตรียมข้อมูลให้คุณเตรียมเลยนะครับ 1 เป็นเลข Booking ID ของเรา 2 PNR ของสายการบินเรานะไอการจองของเราเป็น PNR ก็เตรียมไว้ 3 ชื่อผู้โดยสารไปกี่คนยังไงก็เตรียมให้พร้อม 4 ก็คือเวลาสถานที่หรือเที่ยวบินของเรารายละเอียดว่าไฟล์ไปไหนยังไงเวลาเมื่อไหร่วันไหนอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็อันสุดท้ายที่อย่าลืม 5 ก็คือเลข refund ID อันนี้ก็สำคัญนะเพราะเขาจะถาม ถ้าสมมุติเราเตรียมไว้แล้วอ่ะอันเนี้ยมันจะรวดเร็วมากเวลาเขาถามปุ๊บเราตอบได้เลยไม่ต้องไปค้นหานะดังนั้นมันจะทำให้เวลาที่คุณเสียไปน้อยลงนะครับ ต่อมาก็ ข้อ 3 เตรียมคำถามนั่นก็เป็นเรื่องของคุณเนาะ คุณจะอยากถามอะไร แต่ว่าคำถามก็ต้องค่อนข้างกระชับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะเพราะว่าใจเขาใจเราเนาะมันมีหลายๆคนอีกที่ต้องการโทรอะไรนะดังนั้นเราได้โทรปุ๊บเราก็ควรใช้โอกาสให้มันดีแล้วก็รวดเร็วนะครับ ข้อ 4 นี่ทริคแบบทริคจริงๆเลย เลือกเวลาที่คนอื่นไม่โทร ข้อนี้สำคัญมากนะ ถ้าสมมุติคุณโทรในเวลาที่แบบช่วงกลางวันอะไรประมาณนี้เป็นเวลาที่คนอ่ะโทรเยอะโอ้ยกว่าจะติดเป็นชั่วโมงเนอะแต่ผมใช้ทริคเนี่ยมาละ 2-3 ครั้ง ปรากฏว่าผลที่ได้เลยนะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรือ 45 นาที ผมจำไม่ค่อยได้นะประมาณนั่นแหละ ผมโทรในตอนเช้าเลย 9 โมงเช้าเขาเริ่มให้โทรเมื่อไหร่ผมโทรตอนนั้น เพราะว่าเหตุผลง่ายๆเลย เขายังไม่ตื่นแน่ๆ แล้วมันก็ใช้ได้ผลจริงๆนะ ก็คือโทรได้ติดแบบติดเร็วมากเลย ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่ถือว่าเร็วมากๆเลยนะ ดังนั้นควรเลือกเวลาดีๆ จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องโทรเวลาแบบอย่างที่ผมแนะนำก็ได้ แต่ว่า ผมคิดว่าเลยนะว่าเวลาเนี้ยมันดีที่สุดละ 9 โมงเช้าเนี่ยแบบไม่มีใครตื่น ดังนั้นโทรปุ๊บติดแน่ๆ ยังไงก็ติด และส่วนข้อสุดท้ายนะ ข้อที่ 5 ก็ ง่ายๆเนาะ คนที่โทรไปเขาจะพูดเร็วมาก ดังนั้นเราจะจับใจความไม่ค่อยรู้เรื่อง ดังนั้นทริคง่ายๆ เพื่อที่จะไม่ให้การเข้าใจของเราทั้งสองคนคลาดเคลื่อนนะครับ ตอนท้ายสุดเลย คุณต้องถามเขากลับไปว่าที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ย เราพูดอะไรไปบ้าง ให้เขาสรุป แล้วเขาก็จะสรุปให้เราฟังเนาะ ถ้าเขาสรุปปุ๊บมันตรงตามที่เราแบบพูดไว้ที่เราถามไว้อะไรแล้วมันโอเค คุณค่อยบอกวางสายได้ แต่ถ้าสมมุติเขาโทรมาปุ๊บอ้าวไม่ใช่ตามที่เราพูด คุณก็ต้องพูดใหม่อีก เพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปนะกว่าคุณจะโทรติดกว่าคุณจะอะไรเนี่ยแบบเราต้องใช้ให้คุ้มค่าและก็รวดเร็วนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ย5ขั้นตอนเนี่ยผมก็จะแทรกทริคไว้ แต่ว่ารายละเอียดอะไรที่สำคัญอ่ะอย่างที่พูดไปนะคุณไปดูในที่ Facebook ได้ ผมอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดมากๆแล้วก็อย่าลืมอีกทริคหนึ่ง การกดเชื่อว่าใครหลายๆคนกดไปอะไรวะโอนให้กูทำแต่ในข้อความตลอด ผมมีวิธีการกดที่ ค่อนข้างแบบ กดปุ๊บได้โทรกับได้คุยกับคนแน่ๆก็คือขั้นแรกเลย คุณกดเลขหนึ่งมันจะให้เรากดภาษาไทยเนาะแบบพิมพ์ไทยพูดไทยให้กดเลขหนึ่ง หลังจากนั้นมันจะให้เข้าไปที่หน้า refund ID อะไรเนี่ยแม่งก็ booking ID เนี่ยผมไม่แน่ใจ คุณก็พิมพ์ไปตามนั้นนะ หลังจากนั้นก็กดศูนย์มันจะโอนสายไปที่คน แต่ว่าไม่ใช่ว่าโอนสายปุ๊บคุณจะได้คุยกับคนนะโอ้โหอันนี้ก็รอนานมาก อันนี้แหละคือจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดไปตอนแรกนะก็คือแบบเขาจะโอนสายในช่วงที่โอนสาย สาย auto มันจะแนะนำเราตลอดว่าให้คุณไปทำในข้อความ ให้คุณไปทำในข้อความโอ้โหเป็น10 20รอบผมนับไม่ถ้วนเลย ตรงเนี้ยแหละมันสำคัญมาก ถ้าคุณไปกดวางปุ๊บจบเลยนะไม่ได้คุย อันนี้แหละคุณต้องรอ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 ลูกแบบเอ้ยรออย่างเดียว <laughs> บ้าไปแล้วลูกเดียวละรออย่างเดียวเลย คุณต้องรอเท่านั้น <laughs> นั่นแหละแบบรอนานเท่าไหร่ก็รอ ผมแบบฟังพูดแบบโอ้โหนานมาก แต่ก็ช่างมันเถอะ รอรอเท่านั้นครับ อันนี้สำคัญที่สุดคือรอ ท้ายที่สุดละ พอเราคุยอะไรเสร็จปุ๊บแบบเสร็จทุกอย่างหมดละเขาอ่ะจะส่งอีเมลกลับมาหาเรา อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ารอนานแค่ไหนนะ ประมาณ 5 นาที 10 นาที หรือรอเป็นวัน แล้วแต่เคสเนาะ เคสผมก็รอเป็นวันบ้าง รอประมาณ 10 นาที ครึ่งชั่วโมงบ้าง แล้วแต่เขาจะส่งแบบส่งที่สรุปมานะว่าที่เราพูดคุยกับเขาเมื่อกี้มีอะไรบ้าง เขาก็จะบอกรายละเอียดต่างๆ ในอีเมลเนาะ หลังจากนั้น ขั้นตอนสุดท้ายเลย ไม่ต้องทำอะไร ให้เขาเป็นคนจัดการ เพราะว่าพอเราทำเรื่องโทรไปปุ๊บเขาจะรับเรื่องเราไว้เนาะ แล้วก็จะจัดการเองหมดทุกอย่าง ดังนั้นเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือ รอ รอ รอนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็คลิปที่ผมพูดไปเนาะ ก็ส่วนมากจะเป็นแนะนำต่างๆเนาะ มันก็ดูง่ายแหละ ก็ง่ายจริงๆแหละ แต่ว่าที่ผมมาแนะนำมันเป็นประสบการณ์จริงที่ผมทำและมันได้ ดังนั้นก็เลยอยากจะมาแชร์กับทุกคนเนาะ ก็จริงๆก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่ามันสำคัญมากไม่แพ้เรื่องใดเลยก็คือการแคปหน้าจอ การแคปหน้าจอมันสำคัญมากนะ เพราะว่ามันเป็นหลักฐานชิ้นดีของเราที่จะไว้เถียงกับทาง Traveloka ได้นะครับ ก็อย่างที่ว่าแหละท้ายที่สุดเลย ผมก็ขอให้ทุกคนได้เงินคืนเนาะ เพราะว่าเงินก็เป็นเงินของเรา ยังไงอ่ะ ต้องใจเย็นๆนิดนึง อดทน และเราจะได้เงินคืน ต้องสู้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนได้เงินคืนนะครับ แต่ว่าก่อนจากกันไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากด Subscribe ข้างไหนไม่รู้ผมจะกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องผมเนาะ แล้วก็ส่วนคอนเทนต์หน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามได้ที่ช่อง VacSeen นะครับ สำหรับวันนี้ไปละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย